บ๊ายบาย หน้าตายำมะม่วงแม่แดง ทุกคนไปเฮ็ดกินนะคะ อร่อยสลัดค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะกินโชว์พี่น้อง อร่อยค่ะพี่น้อง รสชาติถูกปากแม่แดงมากเลย บ๊ายบาย เปรี้ยวๆ นี่หัวปี หัวปีแม่แดงได้มา 3 หัว 3 หัวคุณยายขาย 5 บาท ถูกมาก หัวปีก็แซ่บทุกคน รสชาติมันเฟื่อนๆ ก็เป็นตำมะม่วงรสเปรี้ยวมาค่ะ ตัดกันมากเลย ทุกคนลองค่ะ อร่อยมากๆเลย เดี๋ยวกินอีกจะคำนึงค่ะ ผักกาด ผักกาดก็อร่อยนะคะ ห่อกับมะม่วง กินมันนะคะ แซ่บๆ แม่แดงไม่เคยกินหัวปีกับตำมะม่วงเลย รสชาติมัน หัวปีมันเปรี้ยวๆ นี่หัวปี หัวปีแม่แดงได้มา 3 หัว 3 หัวคุณยายขาย 5 บาท ถูกมาก ผักกาด นี่กินกับสลัด สลัด มันออกรสเปรี้ยวๆนะคะ แซ่บ มะม่วงค่ะ สลัดกับข้าวนะคะทุกคนค่ะ บ๊ายบาย ค่ะ สลัดนี่กันโอเคเลยนะคะทุกคนค่ะ มันห่อได้เนาะ มะม่วงใส่ค่ะ อ้ำเลยค่ะทุกคน นี่หัวปีนะคะ ต่อไปจะกินก็หัวปีนะคะทุกคน อากาศมันร้อนนะคะ มันกินของจานจะเป็นไหน ตำบักม่วงนะคะ ตำบักม่วง อร่อยดิ อร่อยทุกคน เปรี้ยวๆ นี่หัวปี หัวปีแม่แดงได้มา 3 หัว 3 หัวคุณยายขาย 5 บาท ถูกมาก หัวปีมันจะฝาดๆนะคะ มันก็บักม่วงอร่อย สลัด อันนี้สลัด ทุกคน มีสลัดนำค่ะ มีโหระพานะคะ มีผักกาดขาวค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะ แม่แดงจะพากิน กินมือเลยนะคะ เบิ่งรส ค่ะ อร่อยมากๆเลย เดี๋ยวกินอีกจะคำนึงค่ะ ผักกาด ผักกาดก็อร่อยนะคะ ห่อกับบักม่วง อร่อยค่ะทุกคนค่ะ ผักกาด นี่กินกับสลัด สลัด มันออกรสเปรี้ยวๆนะคะแซ่บ มะม่วงห่อสลัดค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะกินโชว์พี่น้อง
หัวปีก็แซ่บทุกคน รสชาติมันเฟื่อนๆ กับมัน ตำมะม่วงรสเปรี้ยวมาค่ะตัดกันมากเลยทุกคนลอง ไปทำทานนะคะทุกคนอร่อยมากเลยค่ะตำมะม่วงกินกับผักสดนะคะอร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ หัวปีก็แซ่บทุกคน รสชาติมันเฟื่อนๆ กับมัน ตำมะม่วงรสเปรี้ยวมาค่ะตัดกันมากเลยทุกคนลอง
ทุกคนมีสลัดน้ำค่ะมีโหระพานะคะ มีผักกาดขาวค่ะทุกคนค่ะมาค่ะแม่แดงจะพากิน มือเลยนะคะ เบิ่งรส
อร่อยค่ะทุกคนค่ะ
สลัดค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะกินโชว์พี่น้อง
บ๊ายบาย อร่อยค่ะพี่น้อง รสชาติถูกปากแม่แดงมากเลย เฟื่อนมันบ่ค่ะผมว่ามันก็เปรี้ยวๆเนาะโอ้ตัดกันมากเลยค่ะทุกคนทุกคนลองมึงนะ หน้าตายำมะม่วงแม่แดง ทุกคนไปเฮ็ดกินนะคะอร่อยมากเลยค่ะทุกคนอุดหนุนคุณยายนะคะแต่ว่าคุณยายขาย5 บาทแต่ว่าแม่แดงขาย10 บาทนะคะ <laughs> หน้าตายำมะม่วงแม่แดง ทุกคนไปเฮ็ดกินนะคะอร่อย
ทุกคนมีสลัดน้ำค่ะมีโหระพานะคะ มีผักกาดขาวค่ะทุกคนค่ะมาค่ะแม่แดงจะพากินมือเลยนะคะ เบิ่งรส มาค่ะทุกคนมื้อนี้สิพามากินตำบักม่วงนะคะแม่แดงได้ตำบักม่วงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสิมากินให้พี่น้องเบิ่งนะคะผักแม่แดงก็เยอะแยะเลยค่ะนี่มีหัวปีน้ำนะคะ
เฟื่อนมันบ่ค่ะผมว่ามันก็เปรี้ยวๆเนาะโอ้ตัดกันมากเลยค่ะทุกคนทุกคนลองมึงนะ
เปรี้ยวๆนี่หัวปี หัวปีแม่แดงได้มา3 หัว 3 หัวคุณยายขาย5 บาท ถึงมา
อร่อยค่ะพี่น้อง รสชาติถูกปากแม่แดงมากเลย อากาศ สลัดนี่กันโอเคเลยนะคะทุกคนค่ะ มันห่อได้เนาะ ม่วงใส่ค่ะ อ่ำเลยค่ะทุกคน
จานจะเป็นไหนตำบักม่วงนะคะตำบักม่วง
อร่อยไป อร่อยทุกคน อร่อย อร่อยครับ
อ่างเลยค่ะทุกคน อุดหนุนคุณยายนะคะ แต่ว่าคุณยายขาย5 บาท แต่ว่าแม่แดงขาย10 บาทนะคะ <laughs> ผักกาด กินกับสลัด สลัด มันออกรสเปรี้ยวๆนะคะแซ่บ มะม่วงหอมเลยค่ะทุกคน อุดหนุนคุณยายนะคะ แต่ว่าคุณยายขาย5 บาท แต่ว่าแม่แดงขาย10 บาทนะคะ <laughs> จานจะเป็นไหนตำบักม่วงนะคะตำบักม่วง
อร่อยไป อร่อยทุกคน อร่อย อร่อยครับ หัวปีมันจะฝาดๆนะคะ มันก็บักม่วงอร่อย สลัด
อันนี้สลัด อันนี้หัวปีนะคะ ต่อไปจะกินก็หัวปีนะคะทุกคน อากาศมันร้อนนะคะมันกินของ
อร่อยค่ะพี่น้อง รสชาติถูกปากแม่แดงมากเลย
เปรี้ยวๆ นี่หัวปี หัวปีแม่แดงได้มา3 หัว 3 หัวคุณยายขาย5 บาท ถึงมา
หัวปีมันจะฝาดๆนะคะ มันก็บักม่วงอร่อย สลัด
อันนี้สลัด ผักกาด กินกับสลัด สลัด มันออกรสเปรี้ยวๆนะคะแซ่บ มะม่วงหอม
เฟื่อนมันบ่ค่ะ มะม่วงมันก็เปรี้ยวๆเนาะ โหตัดกันมากเลยค่ะทุกคน ทุกคนลองมึงนะ กินมันนะคะ แซ่บๆแม่แดงไม่เคยกินหัวปีกับตำบักม่วงเลย รสชาติมัน หัวปีมันฝน อร่อย อร่อยครับ อร่อย อร่อยค่ะพี่น้อง รสชาติถูกปากแม่แดงมากเลย ไปทำทานนะคะทุกคน อร่อยมากเลยค่ะ ตำมะม่วงกินกับผักสดนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
มาค่ะทุกคน มื้อนี้สิพามากินตำบักม่วงนะคะ แม่แดงได้ตำบักม่วงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สิมากินให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ผักแม่แดงก็เยอะแยะเลยค่ะ นี่มีหัวปลีนำนะคะทุก
นี่หัวปลีนะคะ ต่อไปจะกินกับหัวปลีนะคะทุกคน
อากาศมันร้อนนะคะ มันกินของทุกคน มีสลัดนำค่ะ มีโหระพานะคะ มีผักกาดขาวค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะ แม่แดงจะพากิน กินมือเลยนะคะ เบิ่งรส
อร่อยค่ะพี่น้อง รสชาติถูกปากแม่แดงมากเลย อร่อยค่ะพี่น้อง